ทำนายความฝันนะคะ ฝันเห็นสิ่งน่ากลัว ฝันเห็นสิ่งที่น่ากลัว ฝันเห็น เอ่อ คนถูกทวงหนี้ ฝันเห็นคนถูกทวงหนี้ แปลว่าอะไร ก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลดูนะคะ ฝันเห็นคนถูกทวงหนี้ แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนถูกทวงหนี้ แปลว่าท่านน่ะจะมีดวงเรื่องความรัก จะสมหวังในเรื่องความรัก โอ้ จะมีคนมาสารภาพรักนะคะ ฝันเห็นคนถูกทวงหนี้ แปลว่าจะมีคนมาสารภาพรัก ให้ระวังคนอิจฉาริษยา คนคิดร้ายนะคะ ให้ระวังถูกอิจฉาริษยาหรือถูกทำร้ายค่ะ เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ เรามาดูเลขนำโชคกันค่ะ เลขนำโชคคือ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นการเปิดเลขจาก เอ่อ จากไพ่นะคะ ไพ่ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ